คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋ามีทุน สองพัน บาทแน่ ดูซิอะวันนี้เราจะไปเล่นเกมอะไรกันดี มา เราไปเล่นเกมอะไรดีนะวันนี้ คุณผู้ชมช่วยหนูจ๋าเลือกที เล่นอะไรดี เอ่อ เดี๋ยวนะ เกม รู้ละ เล่นอะไร ไปเล่นไอ้นี่ดีกว่า เอ่อ Guardians Ice and Fire อืม เพราะเกมนี้แตกดี ทุนสูงๆ เยอะๆ เผื่อวันนี้จะได้เยอะๆนะคะ มา มาดูกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้นะ หนูจ๋าจะเบ็ด นี่ สี่สิบบาท ห้าสิบบาทไปเลย มา เรามาดูกัน ไปค่ะ โอ้โห ใจใหญ่มาก เบ็ดห้าสิบบาท ยายหนูจ๋า <laughs> ดูสิ จะเป็นยังไง ใครที่เข้ามาชมคลิปก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูจ๋าด้วยนะคะ กดกระดิ่งเนาะ อืม เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้แบบ แจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ย นะ อืม ไปจ้า โอ้ย เบสสูงก็หมดไวเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยสองพันเหลืออยู่พันหนึ่งแล้วเนี่ย เออ แต่ว่าวายเข้า อือหือ วายเข้ามา <laughs> นี่แหละค่ะ วายสูงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พอวายเข้ามาปุ๊บก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะวินค่ะที่สองพันสี่เลยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ยฉันแบบตื่นเต้นด้วย คือแบบเดี๋ยวดิ คือเดิน อันนี้คือหนูจ๋าเบ็ดอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ แล้วพอวายเข้าปุ๊บคือแบบเป็นประมาณนี้เลย เออ ได้มาที่สองพันสี่ เนี่ย เราทุนที่สองพัน เราได้กำไรมาแล้ว พันห้าร้อยบาท ลดเบ็ดกันหน่อยดีกว่าไหม หรืออีกสักนิดนึง อะ อีกสักนิดนึงเศษ ลด ขอ ขอลดเบ็ดหน่อย คือกลัว กลัว อ่ะ เอาเบ็ดสักยี่สิบแล้วกัน <laughs> กลัวหมดตัว เออ นี่ มาอีกแล้ว เนี่ยฉันจะลดเบ็ดทำไมเนี่ย <laughs> แก้วก็เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมก็คือแล้วแต่เนาะความพอใจของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะเออมา เราก็มาดูกันว่าคือแบบถ้าเราแบบเราเพิ่ม bet แล้วมันแบบได้เยอะอันนี้ก็โอเคแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบ กดแล้วมันไม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องลด bet นิดนึงเนาะเพราะ bet ทีละห้าสิบเห็นไหมเมื่อกี้ตอนแรกหนูจ๋า bet ห้าสิบนะแป๊บเดียวลงมาเหลือแค่แบบพันหนึ่งอ่ะเออแต่พอแตกก็คือแบบแตกเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยเออท่านผู้ชมก็ต้องแบบลองดูกันนะคะว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงอันนี้ก็จะแบบหนูจ๋าก็ลองลอง bet ไปดูซิอ่ะไปเรื่อยๆโอ้ยได้กำไรมาแล้วนะ พันห้าแน่เฮ้ยวายมาอีกแล้วคือแบบอ้าย <laughs> ทำไมฉันไม่ <laughs> เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละค่ะไม่ต้องเสียใจไปนะคะแต่ยังไงก็ยังแบบได้กำไรอยู่โอเคเนาะเนี่ย ยังได้อยู่เพราะฉะนั้นคือแบบเราก็เฮ้ย free spin มา free spin free spin free spin ขอ free spin อือหือขอ free spin ปุ๊บแล้วพอปิดคลิปเลยอ่ะ เพราะว่าแบบเราได้กำไรมาแล้วนะ พันแปด เออเกือบสองพันเนี่ย เราจะแบบว่า ปิดคลิปเลยเพราะว่าถ้าเราไปต่อเรามีสิทธิ์อาจจะเสียได้เฮ้ยมาเลยจ้า free spin จะเข้าไหม เข้าให้หน่อย free spin free spin free spin ไม่มีดวงเลย free spin วันนี้ของหนูจ๋า มา มา อืมไป หรือว่าเราจะกลับไป bet ที่ห้าสิบบาทเหมือนเดิมดีท่านผู้ชม <laughs> ไม่ดีกว่าเนาะเออคือแบบว่าแบบ bet ไปบางทีอาจจะไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นไหมเนี่ยเนี่ยลดลงมาแล้วเนี่ย เออ เนี่ย มาไป ไป อ่ะสักหน่อย อ่ะดูซิว่าจะเป็นยังไง เนี่ย เราอาจจะไม่ไปต่อแล้วก็ได้นะคะคือถ้าสมมุติว่าบางทีคือถ้าเราไปต่อเราก็อาจจะเสียนะ เราจะเอาอยู่ที่ สามพันไหมกำไรพอละ สามพันละแค่นี้พอ free spin ก็ไม่เข้าเพราะว่าถ้าต่ำไปกว่านี้คือแบบเราจะแบบ ไม่ได้อะไรเลยนะท่านผู้ชมอืม มา อืม มาไอ้เฮ้ยอืมมา วายมาอีกสักหน่อยเถอะ เมื่อกี้คือแบบ สองพันสี่อ่ะเออแบบตะลึงมากไม่เคยแบบได้เยอะขนาดนี้ เอาค่ะ ถ้าลงไปที่ สามพัน หนูจ๋าจะปิดคลิปแล้วนะ เพราะว่าแบบไม่เอาเราจะเอากำไรแค่เท่านี้ดูดีเนี่ย ลงมาตั้งตอนแรกคือได้ตั้งเกือบ สี่พันแน่ เออ เพราะว่าถ้าเราเราดูเราดูลาดราวแล้วว่า เอ้ย ถ้ามันจะแบบไม่แตกต่อแล้วมันลดลงเรื่อยๆ เราก็ควรที่จะหยุดนะคะ เราควรที่จะไม่โลภนะคะ ท่านผู้ชมนะ มา อีกสักหน่อยแล้วกัน อ่ะ เผื่อแบบ free spin เข้า เฮ้ย ตื่นเต้นเจอ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เฮ้ย เราไปเหลือ สามพันแล้วอ่ะ เออ อืม มา อีกสักนิดนึงแล้วกัน อืม มา อุ้ย free spin ไม่เข้าเลย เราจะพอกันที่ สามพัน นะคะ ท่านผู้ชม อืม มา เฮ้ย อ่ะ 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 มา free spin ก็ยังไม่เข้าให้อยู่ดี อืม นี่ หัวใจแดงนะคะ ได้วะ ถ้าได้วายด้วยนี่คือยิ่งดีเลย ยัง ยัง free spin ยังไม่เข้า แต่เราจะหมดตัวแล้ว เพราะฉะนั้นคือเราปิดคลิปแค่นี้พอ เราได้กำไรมาแล้ว หนึ่งพัน บาท จากตอนแรกได้กำไรมา หนึ่งพันแปดร้อย นี่นะคะ คือถ้าเราหยุดปุ๊บ เราก็จะไม่เสีย แต่ถ้าเราไปต่อมันก็มีสิทธิ์เสียแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเล่นเกมเล่นสปินอย่างนี้นะคะ ก็ต้องไปพิจารณาเอาเองตามความพึงพอใจของแต่ละคนเนาะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ